เออเออเดี๋ยวนั่นแหละถูกต้อง
ถ้ามันอันนั้นก็
เอาคันเอาออกคันให้ออกอีกเอาคันเอาออกอีกเอาคันเอาลงไป เออเอาลงไปคันน่ะ มันดึงเข้าต่ออันเลย เอาต่อที่ต่อแล้วนี่เอาในนี่ เลี้ยงเอาเลี้ยงเอาเลี้ยงเอา
ครับสวัสดีครับผม พบกับสกล Kon Yaw ครับผม นี่ก็ มาแก้มือไม้เก้าครับผมเพราะว่าทริปที่แล้วมีคนนึงบ่ได้มานำครับก็เลย
เขาเห็นเขาละเว้าเฮาเนาะเมื่อกระสุดนี้มันกระสุดนี้ว่ะน้ำบ่อาบบ่
มาแก้แค้นครับผม เดี๋ยว เบิ่งครับบรรยากาศโดยรอบครับผมกับเบิ่งหอยมีไผนะครับเนาะมานำกันครับผมโอเคครับ ครับมีพันอานครับผม แล้วมี สังโบครับ ห่างหายไปเหิง <laughs> นี่ครับ นี่ครับแล้วก็มี คนมาตกชิงหลิวครับผมตรงนั้นครับผม แต่ว่ามันนี้ลมแห้งจังน้อยครับ แต่สิเข้าบ่เข้าครับผมปลา โอเคครับผม
ว่านั่น เออผมมา
อันนี้ขึ้นเลย
อืมคือตอนนี้
เรียกผมว่าตัวนี้มีหาปุ๊บคนนี้ นี่เห็นว่า
เรางูเอา โอ้โหแบบบ่รู้นั้นเลย เป็นโบตีแล้วหมูสาวนี่กินจนถึง
อืมใช่ ต้องตะก้อนน้อย
ไปไปทึงนะบ่ผัดโอ้คานขึ้นไปทึงแบบปลาแข็งกันบุกินแล้วมันมันบุกินแล้วปลาบ่ได้กินอะไร อ๋อมันเป็นเจ้า มันเป็นสองตัวโอ้ย
ลงแหงเหรอวะ เครือพัด
วันนั้น
โอ้ตัวน้อยเอ้ยนี่คือตัว เอาเอาเอา
มันยามมันเงียบกว่าแล้วกลัวน้อยแม่งฟัง
โอ้ตัวดำลมมาขึ้นนี่หลังบอก
แต่กลัวง่ายแบบยิ่งไปยิ่งมาแต่ลำคาญนะนะตีนะตีง่าย มันเบิดแต่จริง
โอ้ ติด
เฮาไปกินได้ทัน
แล้ว การขึ้นมาก่อนโอ้บ่ติดจังเลย
อ๋อมันจะเขย่าเขย่าแล้วเขย่าอีกโลด
ไม่บอก
เฮ้ยมันย่อนสองเทื่อย่อนแล้วนะ คิดอยู่แล้ว แม่โคตรพอจะได้คันเลย โอ้โห
ขาดได้ นี่นี่เออครับนี่ละ มาอย่างวะ
แข็งตอนนี้มัน
อ่าเฮ้ยตรงนี้นี่ดอก
มา
เออโอเคเลยแม่
อ๋อคนแรกมานๆแล้ว
โอ้ยป่ามาเข้ามาลูกบาทเลย ทำไปแล้วทำให้ทำ
เยอะมาก
อุ้ย
ลองสูตรเยอะครับอ่า
ครับ ปลาสร้อยขาวครับผม
ไอ้ท่าน ถือตัวไป
โอ้
ท่าน
ใหญ่แท้
ไม่ไปสมามวันหรือ ไม่ไปมาวาน
แล้วเอาเดี๋ยวมา โอ้บักป่าไม้นี่แท้
มา
เดินมันเมื่อ
สองคนผัวเมียดิ
เดี๋ยวมันมานอนนี่
นอนนี่เลย
นี่ว่าเฮาก็ได้วะ
นอนคืนเลย
พิสูจน์ว่ะ
พิสูจน์ว่าเหรอ
เออเฮาก็ตีแต่คืนนั่นแล้วได้ได้ได้
เออ เออ
ครับปลานิลครับผม
โอ้ยรถนี่
เปลี่ยนเคส มันโอ้ยยามมันนะมันความขึ้นเขาก็ยิ่งเอาอยู่มัน
เยอะบ่วะ
เจ้ว่าเยี่ยมมันเบ็ดมัน
ยามมันงอมเขาก็ยิ่งเอา หากว่าพื้นมันมันก็บ่ดันปันใดนะลองไปเบิ่งแล้วมันก็หักหักเดียวเนี่ยขึ้นแล้วได้ปลาในห้วยนะเดี๋ยวนี้
ถ้าเบิ่งว่าเขาเฮ็ดไฟไหม้นะ
ช่วงนี้
เพราะมันจะเปลี่ยนไปทางใต้นะเขาว่าเฮ็ดไฟเดี๋ยวนี้ฮะ
โอ้ยเห็นมันละเป็นนะคุณนะดู
หน้าไอ้อันสั่งเขาลอกเอาได้อันโคนนะ โคน มันในหันนะมีแต่ตะกาละเลาะเลาะเอาปืนยิงเอาละขึ้นกกยูคาลิปตัสจนเลื่อมกกไม้น้ำมันนะโอ้
มาดูเถอะว่าลีชนะตัดทิ้งไปแล้ว
มันลูกมันหลายนะฮะนาแต่ติ้งฮะลูกปรีรุ่นแขนรุ่นอย่างมันหลายนะประดู
นั่นบ่น้องห้วยย่างกันบ่
ห้วยอันห้วยหวดเส้นใต้นะ
โอ้น้องห้วยนั่น
ผายน้ำล้นนะเออ ใต้นะลงมาปีช่วงอันดำนาหาแล้วว่า
โอ้
เขาย่อสะดุ้ง
ยัง
ปลา
ตอนหลัง
ฟ้าจะ
อันนะฮะ
ฮ่าฮ่าเกาะจะหลัง
ปากเก่ง
มันถึกสะดุ้งเขาเขาย่อสะดุ้งนะมันเข้าประดูน้อยนะความหลาย นะบัดยามเพื่อฮอดพุ่นฮอดพี่ก็สิรุ่นแขนแขนเบิดละรุ่นนั้นว่ะ ครับ
แล้วบอกว่าแล้วบอกนิดเป็นผู้คั่วเฮ้ย
ตอนนี้ได้เป็นคนใจายค่าเกี่ยวจักรวาล
โอ้บอกหำมันพลมี
เวิร์กค่ารับเงินอย่างเดียวโอ้โหแตกออกปะซิวนะฟู
ลายแล้วคาเกี่ยวเพิ่นนะ
สองพันเอ็ด
โอ้
ตอนคนสองพันเอ็ดวาน
เมื่อแล้วหลุดนะเดี๋ยวนี้
ยังเกี่ยวอยู่
เกี่ยวของไผมือนี่
ของเขาไอ้ไก่
อืมทั้งคุณเผอบ่ยะเดี๋ยวหลุดทั้งทุ่งใหญ่ก็ได้
เขาไอ้ต๊อกนี่
ว่า
ผู้นั่นก็ยังผู้นี้ก็ยังเขา
โอ้แต่พวกก็ยัง
นั่นละนั่นละ
ทุ่งใหญ่
คาอยู่นี่บ่บ่มีรถลงไปเกี่ยว
มันนั่นเครื่องหันกันธนาคารชุมชนลบเลย
นัดมือเขาแล้วก็บ่ได้รถ
หลุดบ้านหนองน้ำคำนั่นแหละอยู่หาเดี๋ยวนี้
ลงเส้นละเลยมือนะ
แต่พวกก็แล่นมาแต่บนแดงอะบ่ได้
เป็นโครงการเออถูกต้อง
อืม
บ่ได้บ่ได้บ่ได้รถบ่ได้รถเกี่ยว
เขาไปจอดไว้ในนาวิจิตรเลยหลุดนะเขาบอกเมื่อเลยคำเขาเห็นเข้าลายได้
เออเขาก็จอดมันไผมากระถามไผมากระถามอยู่เนาะ เขาได้ลังบึงอะของอีตาล อยู่แล้วก็เอารถเขารถเล่าเกี่ยวก็ได้ นะ
โอ้ยรถโต้งนะเชื่อ
อืมได้อีกละ
นี่เลย
มันอยากเบิดสมัยแล้วล่ะ
นี่
เอา
เอารถอุ้ม
โอ้
ผมบดต่อเว้ย
หมู ครับ
ปึ๊บมับอ๋อ
อ่าได้ดูแท้
โอแข็งบ่
หัวแข้งอีกแหละนูนเนาะอุ้ม
เอาแซงนี้เอาก็ดีเบิ่งแล้ว เรียนอามได้มันผู้อื่นผู้ไกลได้
<laughs>
ดีครับ เอาแข็ง
อ่ามันตั้งห่างมาแต่หน้าห้านหนอง
ว่าเฮ้ยหลักเหงื่อนี่เฮ้ย
เฮ้ยย่อนฟันย้อนบ่
มันก็กิน
กินห้ำป้าวอ
กินแล้วบ่เดี๋ยวนี้นี่ก็ดี
กินแล้วบ่
โอ้คือดีฮะ
เนี่ยกิน
กินแล้วได้ออิด
เอาให้ฮะ
แล้วบ่
ไหม
เอาไหมฮะ
ไหมไหม
โอ้ยหัวแข็งบ่วะนักทึ่งเลย
อ๋อมันจะแม่นแท้ในบนค้ำมันบ่นี่
โอ้ยหัวแข็งเว้ยนี่ก็ดี
เออ
โอ้ยปักคือกันนี่
เออรุ่นนี้ได้ไหม
นี่ครับผม ปลาสร้อยขาว
<laughs> ได้ตัวใหญ่แล้วเข้ากล้องเลยเนาะ
เฮ้ยได้ได้ มันเป็นปลาแซ่บได้
โอ้
โอ้ย
แห้งใช่ปะ
แล้ว กันคำเหนียวมันสิบ่ร้อนเบิ่งก็เป็นคำเหนียวนะจะได้คำเขียวนะบ่ร้อนดอก ถ้าเป็นคำขาวมันสิร้อนเบิด
โอ้จีกันให้แตก
บอนทันเลย
โอ้เขาเปลี่ยนมาใจ ไปทุกไล่ดาราแท้นี่ นี่ตีคู่เดี๋ยวเลยนี่
โอ้ ตีก็ตกคนละว่า
เห็นดูตรงนั้น อ๋อ
เดี๋ยว
ตาม
เห็นบทตีคือบอนมันมันยานแล้ว
มันคันเบ็ดที่นอนต่ำต่ำนะ
จิต ปานิยานได้สายเบ็ด ที่มันตึงอยู่ตลอด
โอ้บาทนี่
เบ็ดได้จนปานปลากินกู
อาวุธนี้บาดนี้เป๊ก
ไหวปุกเล็กปุกเล็ก
มันจะเอ็นแต่จริง มันจะแล่นไปลุ้น
กินให้สนุก
น้ำสว่าง
โอ้ยเบาเลย รอดหมดแล้วนะคือเบาใช่วะ
เกาะคันนี้บ่ เกาะเดียวอยู่นี่โอ้ยเกาะสองคันเกาะเดียวโอ้โหของไฟได้ถือ
ผมไปเด้มันเอาจะโกะมันก็
เฮ้ยผมไปว่าชื่อวะ
โอ้ยของอิฐบ่แม่นแล้วของตัวอิฐเฮ้ย บ่แม่นแล้วของตัวดึงขึ้นมา นี่เบิ่งเอ็นแน่นี่เดี๋ยวเกาะคันนี้
หัวมัน
ตัวนี้
เดี๋ยวชื่อตัวนั้นแล้วมันตั้งตัว ได้นอดเขาก็มันเรื่อย เปล่า หมุนหมุนอ่ะ หมุนอีก หมุนอีก ของเขากระทืบอยู่ได้
เก็บถึงอยู่นี่
โยมมามู่มันแล้วมันแหบ ร้อน ลงกระป๋อง
เริ่มบอกมาหากิน
มียศแต่นี่ใช่ปะ เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว ครับเที่ยงแล้วครับ เมืองพ่อครัวครับผม
หมดเก็ดออกเลยเนาะ ไข่เหรอ
ไม่
ในอิสลามที่อีมีบ่
ไม่ไข่
อืม
มีอยู่ ในกระเป๋า
ไข่เบิดอะปะนิน
อ๋อสิทิมชาขี้มันแห้งเซิบ
แซ่บอยู่อ่ะมันสิปิ้งบ่
โอ้
เอาว่าพื้นมกเลยขี้อีกแล้วค่ะ
นี่ครับผมพ่อครัว พ่อครัวอ่าน ใช้ชีวิตโชกโชนบนภูเขามาประมาณสี่สิบห้าปี ครับ วิ่งปลาครับผม
สาวแก๊งเขาจะละว้าวแล้วป้ามันน่ากับเสื้อตัวนี้มันนี่กับเสื้อที่อาบอยู่บ่อน้ำว่ะ
เอาเสื้อมีลายโต
เสื้อเสื้อมาน
เสื้อมาน
เสื้อมานเพิ่นได้เพิ่นว่าออกหากินต้องตัวนี้ เมื่อบ่เฮ็ดหยังครับแขวนไว้มื้ออื่นใส่อีก บ่ต้องซักขี้ไคลมันสิออกแล้วมันสิยาหมาน
ร้อยถามเมื่อวานเนี่ย
มีส่วนก็ได้ยามนี่
อยู่ตลาดบายพาส
เฮ็ดขาวความ
โอเคครับจะกินข้าวเที่ยงแล้วก็เปลี่ยนเหยื่อครับผม
ตลาดใบพัดเสือบ่ว้าวแล้ว
ลุยเลย มาดัง
โอ้ย
เอาไปบ่ทันเขาวานนี่ไปเอาเฮ็ดขาวในสวนเลยเขาเอาเบิดแล้วบ่อยู่ก็
โอ้ยขนาดเฮ็ดหญ้าในสวน ตะซอนหลังป้านะกามีแต่คนเป็นซิบว่าไปหาเฮ็ดอัน
งานเฮ็ดยากนะหั่นว่า
อันนะ
เลี้ยงเดี๋ยวเลยบัดนี้
เอาภูมิเยอะเนี่ย
ละ โอ้คักปานยัง
บ่
ไปไปที่นี่
บ่ย้านพระดังบ่นางมุยนี่ยังไปติกบ่
เราอยู่ในรูปนี้อ่ะมู
อ้าวเฮ็ดลงได้บาท อ๋อ
มาเร็วแท้
ที่ดังใกล้เข้าใกล้เข้าแต่ว่า
ตัดเอาไปว่าเป็น
ฮะ มันสิดังใกล้เข้าใกล้เข้าแท้เฮานี่ อ๋อ
เดี๋ยวมาผู้เดียวมึงเอาได้อ่านเด้อนี่ค่ะ
มีผลได้ได้ฟ้าดังนั่นก็ได้มันไม่ธรรมดานะ
อืม เอาแข็งบาดนี่
เอาม้วนเลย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 แท้จ้ะ
คือเรียกว่ามัดเงือดนี่คือพิลึกแท้
มันลอยมาน้ำเนาะพี่มันก็ม้วนเลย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  เขาได้กินแล้วฮะ นี่ครับผม
น้อยๆนั่นก็ยังว่าใกล้เขาได้อยู่เนาะ
ลงเรียบร้อยละ เป็นผลเลย
เป่าแข่งก็บ่กัด
แข็งอะไร หัวแข็งใหญ่
โอ้ฝืดแท้
จะมียักษ์ลง
โอ้โหเอาเลย แค่เดียวสองคันแท้บาท แต่มันแข็งโอ้ว่าเสียไปอย่างนี้กับคุณเด้บาทนี้ไปอย่างกับพูน อ้วนปึกเลยเฮ้ย โอ้มาเป็นหมู่เป็นคู่เลยเว้ย ครับผม โอ้ แม่บึ้ม
โอ้โหคู่
แม่บึ้มเลยตัวนี้ โอ้แม่ใหญ่เลยเฮ้ยตัวนี้ แข็งไม่ไข่ได้ตัวนี้เชียว ผมไปต่อได้ กำลังเผือกำหัดนี่ไข่อยู่
เห็นแล้วว่า ติดแล้ว
เห็นไงทีนี้เห็นผลเลยเว้ย
แข็งแล้วเนาะ
เอา ฮึบ เฮ้ย มาแล้วครับเกณฑ์เนี่ยพอสองนาทีครับผม มาแววมาแววมาแวว โอ้เห็น ปลาใหญ่กินแล้วครับผม อันมาทาอุ้มมาไหมอัน อุ้มมาไหมอุ้มมาไหม มาแล้วอยู่บ่ฮะ
ก็บอก
แล้ว
โทษเดี๋ยวบอก
บอกว่าบอกว่า
เบรกเรียกเพิ่นเนี่ย
เบรกเปิดอยู่บ่เบรกฮะ มันสิบ่นั่นจะเบรกมันสิบ่ดังซะ
ดึงดึงดึงออกซอยมันเนี่ย ดึงดึงเบรกแล้วออกซอยมันเนี่ยเปิดเบรกให้ ดึงลงงูเปิดออกอีกหน่อยนึง
โอ้เบรกเขาบ่ได้เปิดอันนี้เออ
เออเห็นเออเดี๋ยวนั่นแหละถูกต้อง
ถ้ามันอันนั้นก็
เอาคันออกคันให้ออกอีกเอาคันออกอีกเอาคันเอาลงไป เออเอาลงไปคันน่ะ ลูกตื่นเฮ้ย
ดึงเข้าต่ออันเลย เข้าต่อที่ต่อแล้วนี่เอาในนี่
เลี้ยงเอาเลี้ยงเอาเลี้ยงมา
เลี้ยงเอาเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเอาจะมันหงายท้อง ค่อยค่อยค่อยๆเลี้ยงเบรกไว้เลี้ยงเบรกค่อยเบรก
เลี้ยงเบรกไว้เลี้ยงเบรกไว้ อย่าเพิ่ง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 
ไปเบรกไปเบรกไปเบรก
เร็ว
ต่ำห่างเออ
ขึ้นไปเลย โอ้ย
เอาโซ่ก๊อกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปังแข็งไว้ก่อน เชือกห้อยค้างเลยเฮ้ยบาทนี่ฮะ
นี่ละเว้าอยู่
โอ้เห็นผลเลยเว้ย
เดี๋ยวเข้าตัวกับปานนั้นได้เดี๋ยวนี้
มีต่อเลยเนี่ยหาเกือบเขาหา
ยัง รอด
บ่
บอกดิ
เฮ้ย
นะต่ำหางมั้ง
โอ้ยเอาจับเอาเจ้าของมันหา โซ่เนี่ย
เอามือจกเอา
นี่ครับมาแล้วครับผม
งามงามปากนะเออ
ปลาในครับผม
คุณพลา
ฝีมือสังโบครับ
ล้างล้างมันสิรุด
ผมแม่นป่าโล
ปลาในครับผม
ป่าเป็ด
โอ้โหประมาณโล
ประมาณ
ประมาณโล
หวังโลนี่แหละครับ โอเคครับผม
เสื้อนี่ว่าเอา แพ้แล้วตัวนี้
โอ้ดังคางหึงแท้ในบาทนี่
โอ้เขาเยอะแค่บาท
คางหึงแท้
โอ้ เป่าเพียง
มาอีกตัวหลังจากเปลี่ยนเหยื่อไปไม่ถึงสองนาทีครับผม
เป่าเพียงเข้าลีหนุ่ม
อ่าพาดังเลย
ใครอยู่เลาะบ้านบ่เด็ดเนาะนั่นครับแท้
ต้นบดเดดนี่หรอ
อืม
ตอนหน้าอ่างบดเดดแต่เช้าจะฮอดแรง
ไม่ผมก็บ่ได้นะอ้าง
อืมคืน
เห็ดฟางโยมได้ที่บ่พดกระดิ่งนอกบักควิดแล้วกระดิ่งเนี่ยตกหากระดิ่งนั่นบาด พดป่าออก
อันนี้โอ้ลุดลุดลุดบาดนี้บักเนาะ
มีบ่วะ
โต๊ะหลัง
มันก็คมมาลีเบ็ดนี่ก็ได้เนาะปิ้
โอ้ยงานตึงแล้ววะ
มันดึงตามได้หรอเพื่อมันลอยตามมาได้บุตึงเพื่อ
นมีทางใจปิ้นเบิด คือว่าแล้วมันเอาข้างมันตีเหรอ
เบาะหลัง
นั่นละงานนั่นละไว้
ว่าปะหกแข็งซะแล้ว
เพื่อหยุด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 โบ๊ะ
บ่เห็นเลยเบ็ดนี่
ปลากระโหนดึงไปฮะ
มันใหญ่
โยบักโลแล้วบักบ่นะ
หัวดำกลูอยู่
โลขึ้นไป
แมวเห็นมันทิ้งลงในอันสปริงเวย์เมื่อน้ำมาแล้วกับแม่นบ่ แมวแม่นเสื้อนี้เห็นอีหลีเห็นอีหลีอยู่
ครึ่งนึงครึ่งนึงแล้วอ่ะเสื้อได้ครึ่งนึง
ไอ้จันก็ขึ้นใจน้ำแล้วไอ้จันบาทนี้น้ำระบาดนี้
เสื้อได้อยู่ครึ่งนึงแล้วอ่ะ
โอ้ย
ผ้าดังเลยจากนั่นเลยเนาะผ้าดังเนี่ยอยากมีผลได้กับป่านี่กับคึ้มนึง แดดละคึ้มจึกนี่ ยุดจึกเลยมันก็ได้
โอ้ฟิวหุ่มหุ่ม
มันบ่ซัวความหมาย ที่มันของมันบ่ซัว
เฮ้ยคือบ่
อืม
นี่ตีแนวเดียวเลยไม่แต่บนนี้เดียว เอาแมะคันเดียวเลยนี่แมะคันนี้เลยนี่
เห็นแล้วมันก็เอาหั่นกันมาถอยเอาถอยเอาก้อนมือมันก็ดี หน่อยเอาหน่อยเอา เปลี่ยนเนื้อกันนะตัวนี้ก็ดี
สังเกตรถ
ปลาดึงแล้วจะหึงแล้วนี่
เยอะมัน
นักตึงเลยผม นักหัว
ตายค่ะ
จนตายคาเบ็ด ปลาหัวแข็งอยู่ได้มันก็ดีดีครับ
ไปค้างเอาไปค้าง
จนตายคาเบ็ดเฮ้ยจะกินถึงเขาได้
อ๋อบ่ได้เบิ่งเลย
แหนมใส่เดี๋ยวเบ็ดในเกาะเดียวที่หลัง
โอ้ปลาตะเพียนนะปลาหัวแข็ง
ตกก็ตกคือเลยเนาะ
อืมตอกตอกปลาตอกกับโจ้ทองจุดอ้วนนุ่ปลานี่
ที่ลึกเนาะมันอิ่มได้น่ะ
อิ่มแล้ว
ตะเพียนตะเพียนครับผม
มันกินห้ำมันปีนี่เลยอิ่ม
คือนี่ต้องเป็นดองนะ ไหมฮะ
ติดแล้วเด้อฮะฮะดีฮะดี
บริเคาะแล้วคนละทิศทางครับ
อืมเป็นที่ใครอยู่นะ
ตึงเดี๋ยวพวกก็ได้ <laughs> ตึงเจโต
ลงตะดำตัว
โอ้ยอุตส่าห์ลีกนี่ครับไม่อยากเกาะเลยนะโอ้ย
ว่ายังหัวแข็งบ่ เฮ้ยจัดการเดี๋ยวมาดู ได้แล้วครับผม
สั่งอันนี้
ปลาสร้อยขาวปลาหัวแข็งครับ ถ้าผู้ปัดได้ปลาตอครับผู้พี่ปดอยู่
เกาะนี่นะในตีนโนนนี่นะลีกคันนี่แหละ
ตอดสิปลาห้อยนะปลาปลา
น่าลงไปจะเพียนเลย
ห้อยห้อย ห้อย
โอ้
ปลาดังปลาหางถูกที่ทำไว้ปลายังบ่ดัง
หาน ตุ้ยแห้งอ้วนกินลายกินห้ำนี่ กินห้ำกินหัวหางมันจะเลื่อมประตูก็ได้ แม่ดึงแล้วฮั่น
กำลังสิปั้นอยู่
ติดแล้วผมว่า
ที่ตับแล้วเป็น
อืม
เอ้าเบาแท้สะ
ย่อนก็ต้อง
โอ้ เพียนน้อยวะ น้อยแท้นี่
เบิดแหงเท่านั้นเบิ่งแล้วมันดึง
โอเคครับ หลังจากที่เข้ารอบบ่ายมากัน ฟ้าห้องครับผม เดี๋ยวต้องปิดก่อนครับ โอเคครับ โอเคครับ หลังจากที่นี่ฟ้าห้องฟ้าผ่ามาครับ ปรากฏว่ามาฮอดบ้านครับฝนบ่มีครับ <laughs> แดดออกครับผม นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งผลงานของมื้อนี้ก่อนครับผม นี่ครับ เป็นปลาในครับผมตัวนึงครับผม นี่ครับ นี่ครับเป็น ปลาสร้อยครับผม ปลาหัวแข็งกับปลานิ่นครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งสร้างกิโลปลาครับผมนี่ครับผม
โลสาม
มันมันบ่ตรงทางนี้แล้วทางหลังแล้ว
หืม เดี๋ยวตรงฮะเด้อฮะฮอดกายไปอีก
เอาเอาช้าง
โอ้โห โล
โลโลสามขีด โลสามครับผม
โลสาม
นักไข่มันอยู่ได้
เออ
แม่ไข่
สร้างขี้ไข่มาฮะ เป็นเป็นว่า
โอ้
นี่ครับเฉพาะปลาสร้อยครับผม ประมาณ สามสิบกว่าตัวครับ โอเคครับผม มันนี่ก็ หนีฟ้าห้องฟ้าดังครับผม ไงก็ต้อง ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ สำหรับคลิปของมันก็คือที่มีแค่นี้นะครับผมไว้โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ